สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ วาย เอ็น สิบห้า แพ็คคู่ครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งอยู่ไกล ตัวนั้น Mark Ten ตัวแรกๆครับนะ serial แรกๆตัวนี้เป็น เอส เอ็ม อ่าชั่วโมงบินอยู่ที่ สี่พัน ครับคันนี้ส่วนคันโน้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับโอ้ ใช้งานเยอะคันโน้นครับ kobelco เอส เค สองร้อยรุ่นสิบทั้งคู่ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น เอส เอ็ม นะครับ ที่ว่าสังเกตว่าไม่มีไฟท้ายนะพี่น้อง โอ้ สี่พัน ชั่วโมงยังรออยู่นะ ยังเฟี้ยวครับ ปุกกี้ไม่ดังนะ ส่วนทางโน้นไม่ต้องพูดถึงครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ชั่วโมง อ๋อ สามสองศูนย์ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด ตั้งรับ อ่ะกดลงไป ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ เค เจ็ด บี ตัวเดินเนปโก้ เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี นะครับ อ่า ร้อยห้าสิบห้าพลังม้าครับเหลือเฟือสี่สูบขับเร็ว โอ้ สามสองศูนย์ โอ้สบายมากครับ แข็งโป๊กไปน้อง น้ำไม่ออกครับ ยี่สิบเอ็ดตันก็หกร้อยกิโลกรัม อือ คุณใช้ได้เลย โอ้ สี่พันชั่วโมงก็ยังยังสดมากครับนะ ช่วงล่างก็สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย ใบแท็กแปดสิบครับมาตรฐาน มาตรฐานชายไทย เอส เอ็ม นะครับ ดูยังไงลองดูเอานะครับคือทุกอย่างเหมือน Mark Ten แหละครับนะเพียงแต่ ไฟท้ายอาจจะไม่มีนะครับกล้องหลังก็ไม่มีบางคนก็บอกไม่จำเป็นนะครับ ค่าตัวก็สี่ล้านมีทอนครับนะ สี่ล้านมีทอนเยอะเลยอ่ะ แท็กแปดสิบครับ มาตรฐานรถระดับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตัน แท็กแปดสิบนะครับ บางท่านก็ถามว่าเอ๊ะทำไมรถในเมืองรถใหญ่ๆ แท็กสั้นยัง เมืองหินไหมน้องเมืองหินใช้แท็กแปดสิบแท็กร้อยไม่ได้ มันจะหักครับนะ เพราะเจอก้อนหิน ต้องใช้ แท็กประมาณห้าสิบ สี่สิบห้าครับนะ รถใหญ่ๆขนาดห้าสิบตันขนาดร้อยตันนะ อันนี้เหตุผลนะน้องเหตุผล ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบก็หรือว่าชอบ สไตล์ kobelco <laughs> รถขุดสีมินครับ โน่น ทั้งคู่เลย นี่ก็ซีมินก็ ผลิตตั้งแต่ มาร์คไฟครับมาร์คไฟนะเป็นสีมินมานะครับ จนถึงรุ่นสิบแล้วเออ กดลงไปครับ เค เจ็ด วี ความเร็วก็สุดยอดแล้วนะความเร็วเรื่องความเร็วเรื่องความประหยัด แล้วก็เรื่องอะไรครับนะ อะไรก็ เยอะแยะไปหมด kobelco เออ มันมันมันมีปัญหาเรื่องฝุ่นนิดนึงน้อง หลอดไฟห้าดวงด้วยกันครับ นะองกีนี่ยัง ไม่ดังไม่คลอนเลยครับนะ ห้องเก๋งก็นิรภัยครับนะ เครื่องยนต์บูมอาร์มจะแข็งกว่ารุ่นแปดนะน้องว่ารุ่นแปดนะ ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยครับ เครื่องยนต์ก็จะอัพขึ้นมาอีก สำหรับ วาย เอ็น สิบห้า คันนี้ เอส เอ็ม ครับ ดูแลโดยอาริยะ Equipment แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเออ จะห้าโมงเย็นแล้วครับ ยังไม่เลิกงานนะ เราจะเอาอีกสักห้าโมงครึ่งครับนะ ยูโรทรีครับฟุโซหัวบรรดุก สองสี่ สองเพลานะพี่น้อง นิ่มๆครับนิ่มๆ เออพี่ร็อกพี่ร็อก ร็อกสองสี่สองร้อยสี่สิบครับ ซุปเปอร์ร็อกกี้ อ่าม้าจะน้อยกว่าเพื่อนครับนะ สองเจ็ดและสองเจ็ด อยู่ฝั่งโน้นครับ อีสุเดกา เออ เดี๋ยวดูเขา ขึ้นบอนะครับ หัวปลาดุกขึ้นไปก่อน สองสี่กับสองเจ็ดครับไปแล้ว โอ้ผ่านก็ผ่าน ก็ผมคุยกับคนขับนะครับคันนี้ สี่พัน ชั่วโมงประมาณสองปีรถนะครับ แล้วก็ ตัว เชื้อเพลิงครับเชื้อเพลิงนะ ว่าประมาณ สามพัน พี่ สามพัน นะอยู่หมัด นะครับ ก็ถือว่า ถือว่าไม่แรงเนาะนะครับ หมายถึงค่าเชื้อเพลิงนะ สไตล์นี้ก็ สามพัน สามพัน สามพันห้าครับ ไม่ได้ล้วงลึก โอ้ ชุดระบายความร้อนยังดีครับพัดลมแรงมาก สังเกตที่ธงแล้วนะปลิวเลย <laughs> โอ้ ใกล้ๆบ้านท้ายเลย เสียงครางนิดๆครับ อืม รถญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะใช้แคเรียครับนะ นะครับใช้แคเรีย แต่ว่าก็มีมีที่ ที่ประกอบเมืองไทยครับนะอันนี้ประกอบเมืองไทยนะพี่น้องสำหรับ kobelco ประกอบเมืองไทยประกอบจีนประกอบเกาหลีนี่ใช้ carrier ครับ ถ้าประกอบอินโดนีเซียส่วนใหญ่จะใช้ roller หมดเลยครับนะ ที่ผมสังเกตนะ โอ้ยังเปรี้ยไม่ต้องเปรี้ยเลย สี่พัน ชั่วโมงนี่ สมบูรณ์มากครับ โอ้ใส่พี่ร็อกหลายแท้ ร็อกกี้นี่ยุคเก้าสิบยังยังหล่อเฟี้ยวเลย เดี๋ยวดูเขาออกตัวนะ <laughs> โอ้นี่โซ่ยังเต็ม สี่พัน ชั่วโมงนี่เต็มเปรี้ยครับ รถคันนี้คนขับดูแลดีมากครับ ถือว่า ดูแลดีครับทั้งรถดำทั้งรถคุณเลย ทีมงานอุดมทรัพย์ครับ เอ้า ร็อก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  สองปีพี่น้อง โอ้ชอบแต่คัสซีชัดซีดีใหญ่มากครับ เอาผ่านน้องผ่าน ใจก็เข้ามาดูได้ครับ ที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์รับเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจคันเล็กก็จัดไปครับ สามจุดห้า ตัน หรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หรือจะเป็นเจ้า เอส เอ็ม วาย เอ็น สิบห้า หรือจะเป็นยักษ์ใหญ่ครับนะ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับนะ หรือจะเป็น ห้าร้อย มีเหมือนกันครับ สี่เก้าศูนย์ มีอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ